เป็นมะเร็งเต้านมด้านซ้าย
ไปตรวจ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 แล้วเขาบอกว่าป้าเป็นโรคมะเร็งนะในท่อน้ำดีนะ ลงที่ตับด้วย
ตอนนั้นน้ำหนัก แปดสิบ โล พอรู้ผลจากเป็นมะเร็งแค่เดือนเดียวเหลือ ห้าสิบเอ็ด โล
หมอที่สว่างเขาเลยบอกว่า คุณป้าอยู่ได้แค่ร้อยยี่สิบวันนะคุณป้าอยากกินอะไรกินเลยแต่คิดในใจว่าจะไม่ตายเราจะไม่ตาย
แต่เมื่อเราทานเบต้าจีทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น คือแข็งแรงขึ้นน่ะพูดง่ายๆ มีพลังขึ้นมาอีกค่ะ
พอกินตัวนี้แล้วชีวิตเรารู้สึกดีขึ้นเราสู้โลกได้อย่างนี้
สู้ได้อีกยกหนึ่ง
หลังจาก รู้จักกับเบต้าจีแล้วชีวิตป้าดีขึ้น
เบต้าจีมหัศจรรย์แห่งอาหารเสริมที่สำคัญปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง สาม สอง ห้า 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 ไม่ใช่แพทย์ทางเลือก แต่เป็นทางเลือกของแพทย์ เบต้าจีดีจริงๆ ดื่มกาแฟแล้วได้อะไร ได้ส่วนผสมดีๆ สิบเก้า ชนิด
หา กาแฟอะไร มีส่วนผสมดีๆตั้ง สิบเก้า ชนิด ไม่มี
มีสิครับ กาแฟอินเตอร์มีส่วนผสมดีๆ สิบเก้า ชนิด ลืมการดื่มกาแฟแบบเดิมๆไปได้เลย ดื่มกาแฟทั้งที ดื่มที่มีประโยชน์ต่อร่างกายสิครับ ที่สำคัญ กาแฟอินเตอร์มีเบต้าจี กาแฟอินเตอร์อร่อยอร่อย คอลเซ็นเตอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง สาม สอง ห้า ห้า ห้า
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมจิมมี่อนุพงศ์มีรอด และรายการเบต้าจีดีจริงๆครับ ขอขอบคุณเพื่อนผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ที่ให้เกียรติติดตามชมรายการของเราครับ และแน่นอนครับ ผมจิมมี่อนุพงศ์มีรอด และรายการเบต้าจีดีจริงๆ จะนำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รู้เท่าทันโรคภัยต่างๆครับ รวมถึงผู้ที่เจ็บป่วยในขณะนี้อยากจะหาทางออกให้กับตัวเองนะครับเบต้าจีคือทางเลือกของคุณ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ถ้าได้เกิดกับทุกคน ยิ่งถ้าเกิดกับเด็กแล้วนะครับ จะยิ่งเพิ่มความทุกข์ใจทวีคูณให้กับพ่อแม่ได้นะครับ และแขกรับเชิญพิเศษในวันนี้ของเรา เขาอายุเพียงแค่ สิบสาม ขวบเท่านั้นเองนะครับ เราจะไปพบกับเขาครับ เด็กชายกฤษกร เสี่ยมไหมครับ หรือว่าน้องโดม กับคุณแม่อำไพเชื้อสิงห์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณแม่อำไพนะครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าตอนนี้คุณแม่อำไพประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
เป็นตัวแทนประกันชีวิตนะคะ
ครับ ตัวแทนประกันชีวิต
เพราะว่า อย่างพี่อำไพนี้จะทำอาชีพอื่นไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องดูแลน้อง
ครับ
อาชีพประกันชีวิตนี่ก็จะมีเวลาที่ว่าจะมาดูแลเขาเวลาเขาได้ยาเคมีบำบัดนะคะ
ครับ ก็คือจะต้องดูแล
ค่ะต้องดูแลอย่างอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
อ่าน้องตลอดเวลาเลย อย่างใกล้ชิด
เพราะเวลาได้ยามานี่เขาจะเหนื่อยมาก
อืม ครับ แต่ปกติน้องโดมก็เป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงใช่ไหมครับ
ค่ะ ก่อนก่อนจะป่วยนะคะ เขาเป็นคนร่าเริงแข็งแรงชอบเล่นกีฬาเล่นฟุตบอล
ครับ
เป็นเด็กเหมือนคนปกติอะค่ะ แต่พอป่วยแล้วนี่ก็ชีวิตช่วงวัยรุ่นก็หมดไปเลย ต้องรักษาอย่างเดียว เพราะคุณหมอให้หยุดให้ drop เรื่องเรียนไปสามปีครึ่งเพราะเป็นการให้ยาเคมีบำบัดนะคะ
ครับ ครับ ต้องขอขอบคุณคุณแม่อำไพและน้องโดมมากนะครับ ที่วันนี้ได้ให้เกียรติกับรายการเราในการที่จะให้มาสัมภาษณ์ในรายการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณแม่ทราบได้อย่างไรครับ ว่าน้องโดมป่วยเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวครับ
อ๋อ ตอนแรกคุณแม่ก็ไม่ทราบหรอกนะคะ แต่ที่สังเกตได้ก็คือเขาจะซีดมาก แล้วบังเอิญว่าคุณแม่เองเนี่ยเป็นทาลัสซีเมียแฝง ทาลัสซีเมียนี่ก็คือโรคเลือดทางพันธุกรรมนะคะ
ครับ
มันจะซีด
อ๋อ
แต่คุณแม่เป็นแค่พาหะเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เป็น
ครับ
ก็เลยนึกว่าน้องโดมเนี่ยจะต้องแฝงเหมือนแม่
ครับ
พอเขาซีดแล้วแล้วเวลาอาบน้ำนี่เขาจะหนาวสั่น
ครับ
แล้วเขาจะไม่สบายบ่อยมากค่ะเขาจะตัวร้อนแล้วเวลามีไข้เนี่ยตัวร้อนสูง
ครับ ครับ
อุณหภูมิ สี่สิบ กว่า แล้วที่ที่น่าสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งของกลุ่มมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะเขาจะมีจ้ำขึ้นตามตัว
อืม ครับ เป็นจ้ำๆตามตัว
เป็นจ้ำแล้วจ้ำตัวนี้จะอยู่นานมาก เป็นอาทิตย์ก็ไม่หาย
ครับ
คุณแม่ก็เลยเข้าไปดูข้อมูลทางเว็บไซต์นะนะคะ
ครับ
ว่าโรคพวกนี้มันเป็นอะไร นึกว่าเป็นแค่ทาลัสซีเมีย
ครับ
แต่พอไปดูแล้วมันมันคล้ายๆมะเร็ง
อืม
คุณแม่ก็ตั้งใจว่าพอปิดเทอมใหญ่จะพามาเช็คร่างกายทุกอย่างเลยว่าเขาเป็นหรือเปล่า
ครับ
ก็เหมือนกับว่าเตรียมใจไว้บ้างแล้วอะค่ะตอนแรกอะนะคะ
ครับแม่ อาการเริ่มแรกของน้องโดมเป็นอย่างไรบ้างครับตอน
ตัว ตัวร้อนร้อนสูงมาก
ตอนที่กำลังเริ่มป่วยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
บังเอิญว่าที่โรงเรียนเขามีเข้าค่ายพุทธบุตรสามวันน่ะนะคะ
ครับ
ก่อนเข้าค่ายน้องโดมก็ไม่สบายอยู่บ้างแล้ว
ตอนนั้นน้องโดมเป็นตอนอายุ
ตอนเรียนมสองเทอมหนึ่งค่ะสิบสามปี
ตอน ตอนเรียนมสองเทอมหนึ่ง
ค่ะตอนนี้น้องเขาจะสิบห้าแล้วค่ะ
ครับผม
ก็จะปิดเทอมของเทอมสองอ่ะเขาจะมีเข้าค่ายพุทธบุตร แล้วตอนนี้พอไปเข้าค่ายสามวันเนี่ยเขาน็อกเลย
ครับ
กลับมาบ้านนี่ตัวร้อนแล้วก็ซีดแล้วก็สั่นแบบเขาก็บอกคุณแม่ว่าแม่เหมือนหัวใจมันจะกระโดดออกมาข้างนอกอะค่ะ
อืม ครับ
แม่ก็ใจไม่ดีแล้วตอนนั้นก็รีบพาเข้าโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีพอดีคุณแม่อยู่จังหวัดเพชรบุรีนะนะคะ
ครับ ครับผม
พอเข้าไปเขาก็ปวดหัวเขาก็ร้องทุรนทุราย
ครับ
แล้วบังเอิญช่วงนั้นน้ำท่วม คุณหมอที่โรงพยาบาลก็นึกว่าไปติดไอ้โรคฉี่หนู
ครับ
ก็เลยตรวจเลือดทุกชนิดขนาดใหญ่เลยก็ไม่ใช่ฉี่หนู บังเอิญว่าที่จังหวัดเพชรบุรีมันไม่มีแลบที่จะตรวจโรคร้ายแรงอะค่ะ
ครับผม
เขาก็ส่งแลบมากรุงเทพก็หาไม่เจออีก คุณแม่นอนอยู่ที่พระจอมเกล้าเพชรบุรีกับน้องตั้งสิบวันก็หาไม่เจอนะคะ
ครับ ครับ อืม
จนกระทั่งคุณหมอก็อ่อนใจแล้วว่ามันไม่ใช่โรค บางคุณหมอบางท่านก็นึกว่าเป็นไข้รากสาดใหญ่เพราะอาการมันคล้ายกันมาก
ครับ อืม
ก็ไม่ใช่
ครับ
ตรวจเลือดแล้วก็ไม่ใช่ก็เลยส่งมาเจาะไขกระดูกที่โรงพยาบาลรามาธิบดีอะค่ะ
ครับ
ส่งตัวมาน่ะนะคะ พอเจาะได้สองชั่วโมงก็รู้เลยว่าน้องเขาเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
ครับผม
ตอนที่คุณหมอบอกครั้งแรกคุณแม่ก็ไม่กล้าบอกว่าเขาเป็นมะเร็ง เพราะเพราะวัยนี้เขาเขารู้เรื่องหมดแล้วน่ะนะคะ
ครับผม
ก็บอกเขาว่าเป็นลูคีเมีย
ครับ
แต่ถ้าเด็กที่เขาใฝ่รู้ว่าลูคีเมียคืออะไรเดี๋ยวเขาก็รู้อยู่ดี
ครับ ว่า
ว่ามะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยก็คือใช่ตัวเดียวกันนะคะ
ลูคีเมียเนี่ยก็คือมะเร็งเม็ดเลือดขาว
เพราะเป็นโรคร้ายแรง
ครับ
แต่คุณแม่ก็ก็ไม่ตกใจมากนะนะคะ คือที่บอกว่าพอจะทราบบ้างแล้ว เพราะอาการมันใช่เลยแต่ตอนนั้นก็ยังนึกเข้าข้างตัวเองว่ามันไม่น่าใช่มะเร็งน่าจะเป็นแค่ทาลัสซีเมีย
ครับ อืม ครับ อืม
แต่พอคุณหมอเรียกไปคุย คุณหมอเขาก็จะเรียกญาติพี่น้องทุกคนเลยนะคะ
ครับ
เข้าไปคุยคุณหมอที่รามาน่ะ เพราะนโยบายของโรงพยาบาลรามาธิบดีน่ะ เขาจะให้บอกเด็กเลย
อืม
เขาจะไม่ให้ปิดบังว่าจะต้องปกปิดว่าเป็นมะเร็งหรืออะไรไม่ใช่
ครับ
เพราะการที่เด็กรู้ว่าเขาเป็นมะเร็งเนี่ย มันจะทำให้เขาช่วยดูแลตัวเขาเองได้
ครับผม
เพราะมันจะมีการเฝ้าระวังในเรื่องอาหารการกินเรื่องการปฏิบัติตัวที่เยอะมากกว่าโรคอื่นๆ
ครับ
คุณหมอเขาก็เรียกญาติพี่น้องอะไรมาคุย คุณแม่ก็บอกว่าอ๋อไม่ต้องเรียกใครหรอกค่ะ คุณแม่คนเดียวก็รับรู้ได้ ไม่ต้องเรียกใครทั้งนั้น คุณหมอก็บอกว่าน้องเขาเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเรื้อรัง มะเร็งเม็ดเลือดขาวมันจะมีสองชนิดนะคะมีชนิดเฉียบพลันกับเรื้อรัง
อืม ครับ ครับ
น้องโดมโชคดีอยู่นี้นิดเดียวที่เป็นชนิดเรื้อรัง
ครับ
เรื้อรังเนี่ยความรุนแรงเนี่ยโอกาสเสียชีวิตมันจะน้อยกว่าเฉียบพลันอยู่นิดนึง
อืม
แต่มันจะมีคอร์สรักษาที่นาน
ครับ
คือสามปีครึ่งการให้เคมีบำบัดนะนะคะ
ครับ
แต่พวกเฉียบพลันนี่จะรักษาแค่เก้าเดือน ถ้าไม่หายก็คือไปเลย
อืม
แต่พวกนี้จะจะให้ยาเคมีบำบัดสามปีครึ่ง
ครับ
น้องโดมก็อยู่ในข่ายของชนิดเรื้อรัง
ครับ
พอคุณหมอเล่าให้ฟังคุณแม่ก็ตกใจไม่นึกว่าเราจะโชคร้าย
อืม
เพราะสาเหตุมะเร็งเนี่ยมันไม่มีใครวินิจฉัยอะไรได้แน่นอนหรอกว่ามันเกิดจากอะไร
ครับ
คุณหมอที่วิจัยเนี่ยเขามีแต่บอกว่าต้องกินอาหารต้องเฝ้าดูแลตัวเอง แต่ไม่มีใครบอกเลยว่าพอเป็นแล้วต้องรักษายังไงให้มันหาย
อืม
เพราะส่วนมากมันจะไม่หายนะคะ
ครับผม ครับ คุณแม่
ค่ะ
อำไพกังวลกับอาการของน้องมากขนาดไหนครับ
ตอนแรกก็กังวลนะคะก่อนที่จะมาพบเบต้าจีพูดตามตรงว่า
ครับ
โดยลำพังการรักษาของหมอไม่ใช่ว่าเราไม่เชื่อฝีมือหมอนะคะ
ครับ
เชื่อ แต่ว่าเราคนเป็นแม่เนี่ยมันก็ต้องทำอะไรบ้างเพื่อความสบายใจ เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่ให้ลูกกินน่ะมันจะหายหรือเปล่า แต่ขอให้ได้ทำแต่ก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะคะ
ครับ
คุณแม่จะค้นข้อมูลเยอะมาก จะเข้าไปในเว็บไซต์ของ
ครับผม
Google YouTube ซื้อซื้อหนังสืองานวิจัยของนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินนะคะ
ครับ
มาอ่านแล้วก็เข้าไปดูงานวิจัยของต่างประเทศที่ว่าคนป่วยมะเร็งน่ะเขากินอะไรเขาทานอะไรถึงดีขึ้น ถึงหายถึงแม้ว่ามันจะไม่หายก็ขออย่าให้เขาทรมาน
ครับ
อย่าขอให้เขาเจ็บปวดเพราะว่าโรคพวกนี้มันมันจะร้อนมาก ทั้งตัวมันจะร้อนเพราะเลือดนะเนาะ
อืม ครับผม
มันจะเจ็บปวดทรมานเพราะเคยเห็นเด็กที่เขาเป็นน่ะเขาจะทุรนทุรายเขาจะปวด
ครับ ครับ
ไปทุกส่วนของร่างกาย ขอแค่ว่าน้องโดมน่ะไม่ไม่แสบร้อนไม่ปวดไม่อะไร
ไม่ทรมาน
ใช่คุณแม่ก็พอใจแล้ว
ครับผม ครับ
ถึงมะเร็งมันจะไม่หายก็ขอให้อยู่ด้วยกัน
ครับ
อย่ามาทำร้ายกันต่างคนต่างอยู่อย่างนั้นดีกว่า
อืม
แต่พอมาพบเบต้าจีโอ้โหมันใช่เลย
อืม ครับ
มันใช่ตรงที่ว่าน้องโดมก่อนหน้านี้นะคะ พอได้เคมีบำบัดเนี่ย เขาจะเหม็นเบื่ออาหารมาก เขาจะกินอะไรไม่ได้ เขาจะนอนซมอย่างเดียว
ครับ ครับ
เพราะว่ายาเคมีมันแรง มันจะเข้าไปทำลายเซลล์เซลล์ดีๆของร่างกายไปด้วยนะคะ
อืม คุณแม่ครับ
ค่ะ
แล้วได้พาน้องโดมไปรักษาวิธีไหนบ้างครับ แล้วก็รักษาอย่างไรบ้างครับ
อ๋อพอทราบว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรีส่งมาที่รามานะคะ
ครับ
ก็เจาะไขกระดูก
ครับ
แล้วก็รู้เลยว่าน้องเป็นที่รามาเขาก็รักษาโดยการให้เคมีบำบัดนะคะ
ครับ
การให้เคมีบำบัดนี้ก็คือการฉีดฉีดสารเคมีเข้าร่างกายนั่นเองสารเคมีตัวนี้ก็เหมือนเหมือนสารพิษนี่แหละ
ครับ ครับผม
ก็ไปฆ่าเซลล์เซลล์มะเร็ง
ครับ
การฉีดก็คือฉีดเข้าเส้นเลือดดำเลยนะคะ
อืม
ที่หน้าอกน้องเขาก็จะฝังเขาเรียกพอร์ตนะคะศัพท์ภาษาแพทย์ฝังไว้ที่หน้าอก
ครับ ครับ
เวลาฉีดเคมีบำบัดเขาจะฉีดทางนี้เลยค่ะ เข้าหัวใจโดยตรง
อื ม
ไม่ต้องเจาะเส้นไม่ไม่ต้องเจาะอะไรแล้ว
อืม ครับผม
เพราะว่ายามันเยอะมาก
ครับ
เวลาได้ยานี่เขาจะได้เยอะ
ครับ
เข้าหัวใจโดยตรงเลยอะค่ะ
ครับผม
หลังจากที่ได้ยาแล้วเนี่ยมันจะมีอาการข้างเคียงเยอะ น้อง
ครับ
เด็กบางคนจะทนไม่ได้เลยนะคะ
อืม
เพราะยามันเยอะมันไอเคมีบำบัดตัวนี้มันจะไปทำลายเซลล์ดีๆนะคะ
ครับ
ทำให้ร่างกายเราสู้ไม่ไหว
ครับ
บางคนก็สู้ไม่ไหวก็
อืม
ถึงแก่ชีวิตไปเลยก็มี
ครับ
มะเร็งไม่ได้ตายไปอย่างเดียวก็ตัวคนก็ตายไปด้วย
อืม
นี่แหละสิ่งที่น่ากลัวของเคมีบำบัด
ครับผม
แต่บังเอิญว่าน้องโดมเขาเขาสู้ไหวอะค่ะ
ครับ
เขาได้ยาเยอะแค่ไหนเขาก็ไม่แพ้นะคะ
ครับ
เด็กอื่นนะเขาจะลุกไม่ขึ้น อาเจียนตลอดเวลาบางคนอาเจียนชนิดที่เป็นเลือดเป็นอะไรเลยก็มี
อืม
แต่น้องโดมเป็นบ้างแต่น้อยน้อยมาก
ครับ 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 ทีนี้เรามาถามน้องโดมบ้างนะครับ
ค่ะ
น้องโดมครับ
ครับ
เรา ไปรักษาที่โรงพยาบาล เรารู้ว่าเราเป็นโรค
มะเร็ง
มะเร็งเม็ดเลือดขาว ต้องมีการทำการคีโม ต้องมีการรับสารเคมี น้องโดมรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ตอนแรกก็รู้สึกเหนื่อยค่ะ แล้วก็ไม่มีแรง
ครับ
แล้วก็บางคอร์สที่หมอเขาให้คือจะอาเจียนบ้างก็มีค่ะ
ครับ ทรมานไหมครับ
ก็ทรมานบ้างค่ะ
มันจะมีเจาะหลัง อ่ะ เล่าเจาะหลังนะ
เจาะหลังก็เขาจะเจาะกระดูกไอ้ไขกระดูกกับเจาะ
เจาะให้ยานะคะ
ให้ยาค่ะ
ครับ
อันนี้น่ากลัวที่สุดละของเด็กมะเร็ง
ครับ
เพราะเจาะหลังเนี่ยมันเหมือนสว่านตัวใหญ่ๆเลยนะคะ
อืม ครับ
ยาวขนาดเนี้ยเขาจะหมุนอย่างนี้เลยค่ะ
ครับ อืม
เข้าไปในไขกระดูกเพื่อให้ยา อันนี้เขาจะกลัวมาก
ครับ
ตอนใหม่ๆที่ที่เจาะหลังเขาจะวางยาสลบ
ครับ
หลังๆเนี่ยน้องโดมรับได้ก็แปะยาชา
ครับ
เขาก็สู้ได้ละ
อืม
หมอเขาให้ทำอะไรเราก็ต้องทำตามอยู่แล้ว
ครับ
แต่คุณแม่มองว่าการรักษากับแพทย์เนี่ยก็คือร่างกายเขาทรุดโทรมมาก
ครับ
จนกระทั่งมารู้จักผลิตภัณฑ์เบต้าจีนะคะ คุณแม่ก็ซื้อให้เขาทาน แต่ก่อนหน้านี้นะคะ ก็เสริมมาหลายยี่ห้อมากเลย
ครับผม
กว่าจะมาหยุดยงหยุดลงที่เบต้าจีเนี้ย
ครับ แต่ตอนนี้ก็คือยังรักษาแบบ
แพทย์
แพทย์แผนปัจจุบันอยู่ก็คือยังพาไปพบแพทย์อยู่
ใช่ค่ะ ค่ะ ยังให้เคมีบำบัดทุกวันพุธไม่ได้ขาดเลย ต้องมาที่รามาตลอด
ครับ ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือได้รู้จักกับเบต้าจี
เบต้าจีค่ะก็ควบคู่กันไป
ครับอาหารเสริม ควบคู่กันไปด้วยตอนนี้อาการน้องเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ดีขึ้นจากแต่ก่อนเยอะมากนะคะ
เยอะเลยใช่ไหมครับ
ก่อนที่จะมาทานเบต้าจีเนี่ย คุณแม่ก็ให้ทานอาหารเสริมยี่ห้ออื่นๆ
ครับ
ก็ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง อันนี้จะสังเกตจากความเปลี่ยนแปลงของลูก
ครับ
เพราะแต่ก่อนเนี่ยเขาจะได้รับเคมีบำบัดแล้วเนี่ย ผิวเขาจะแห้งแล้วก็
อืม
ดำเล็บนี่จะเป็นสีม่วงหมดทุกนิ้วเลยนะคะ
ครับ ครับผม
ผิวนี่จะแห้งเหมือนงูเลยตกสะเก็ดเพราะเพราะยามันแรงอะค่ะ
ครับ ครับ
แต่พอแล้วที่สำคัญคือเม็ดเลือดขาวอะเขาจะต่ำ
ครับ
แล้วเขาจะมีไข้แบบรุมๆตลอดเวลา
ครับ คุณแม่ครับ อีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องสุขภาพที่ดีของน้องโดมนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ อีกสักครู่นะครับ เราจะมาฟังถึงอาการของน้องโดมที่ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์เบต้าจี ว่าอาการของน้องโดมเนี่ยดีขึ้นอย่างไรบ้างนะครับ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงหน้าครับ
เป็นมะเร็งเต้านมด้านซ้าย
ไปตรวจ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 แล้วเขาบอกว่าป้าเป็นโรคมะเร็งนะในท่อน้ำดีนะ ลงที่ตับด้วย
ตอนนั้นน้ำหนัก แปดสิบ โล พอรู้ผลจากเป็นมะเร็งแค่เดือนเดียวเหลือห้าสิบเอ็ดโล
หมอที่สว่างเขาเลยบอกว่า คุณป้าอยู่ได้แค่ร้อยยี่สิบวันนะคุณป้าจะกินอะไรกินเลยแต่คิดในใจว่าจะไม่ตายเราจะไม่ตาย
แต่เมื่อเราทานเบต้าจีทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นคือแข็งแรงขึ้นน่ะพูดง่ายๆมีพลังขึ้นมาอีกค่ะ
พอกินตัวนี้แล้วชีวิตเรารู้สึกดีขึ้นเราสู้โลกได้อย่างนี้
สู้ได้อีกยกหนึ่ง
หลังจาก รู้จักกับเบต้าจีแล้วชีวิตป้าดีขึ้น
เบต้าจีมหัศจรรย์แห่งอาหารเสริมที่สำคัญปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง สาม สอง ห้า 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 ไม่ใช่แพทย์ทางเลือกแต่เป็นทางเลือกของแพทย์เบต้าจีดีจริงๆ ดื่มกาแฟแล้วได้อะไรได้ส่วนผสมดีๆสิบเก้าชนิด
ฮะกาแฟอะไรมีส่วนผสมดีๆตั้งสิบเก้าชนิดไม่มี
มีสิครับกาแฟอินเตอร์มีส่วนผสมดีๆสิบเก้าชนิดลืมการดื่มกาแฟแบบเดิมๆไปได้เลยดื่มกาแฟทั้งทีดื่มที่มีประโยชน์ต่อร่างกายสิครับที่สำคัญกาแฟอินเตอร์มีเบต้าจีกาแฟอินเตอร์อร่อยอร่อย คอลเซ็นเตอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง สาม สอง ห้า ห้า ห้า
เป็นมะเร็งเต้านมด้านซ้าย
ไปตรวจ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 แล้วเขาบอกว่าป้าเป็นโรคมะเร็งนะในท่อน้ำดีนะ ลงที่ตับด้วย
ตอนนั้นน้ำหนักแปดสิบโล พอรู้ผลจากเป็นมะเร็งแค่เดือนเดียวเหลือห้าสิบเอ็ดโล
หมอที่สว่างเขาเลยบอกว่า คุณป้าอยู่ได้แค่ร้อยยี่สิบวันนะคุณป้าจะกินอะไรกินเลยแต่คิดในใจว่าจะไม่ตายเราจะไม่ตาย
แต่เมื่อเราทานเบต้าจีทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นคือแข็งแรงขึ้นน่ะพูดง่ายๆมีพลังขึ้นมาอีกค่ะ
พอกินตัวนี้แล้วชีวิตเรารู้สึกดีขึ้นเราสู้โลกได้อย่างนี้
สู้ได้อีกยกหนึ่ง
หลังจาก รู้จักกับเบต้าจีแล้วชีวิตป้าดีขึ้น
เบต้าจีมหัศจรรย์แห่งอาหารเสริมที่สำคัญปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง สาม สอง ห้า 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 ไม่ใช่แพทย์ทางเลือกแต่เป็นทางเลือกของแพทย์เบต้าจีดีจริงๆ ดื่มกาแฟแล้วได้อะไรได้ส่วนผสมดีๆสิบเก้าชนิด
ฮะกาแฟอะไรมีส่วนผสมดีๆตั้งสิบเก้าชนิดไม่มี
มีสิครับกาแฟอินเตอร์มีส่วนผสมดีๆสิบเก้าชนิดลืมการดื่มกาแฟแบบเดิมๆไปได้เลยดื่มกาแฟทั้งทีดื่มที่มีประโยชน์ต่อร่างกายสิครับที่สำคัญกาแฟอินเตอร์มีเบต้าจีกาแฟอินเตอร์อร่อยอร่อย คอลเซ็นเตอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง สาม สอง ห้า ห้า ห้า
ท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับรายการ เบต้า จี ดีจริงๆในช่วงที่สองแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูอาการของน้องโดมครับ ว่าหลังจากที่คุณแม่ได้รู้จักกับเบต้า จี แล้ว อาการของน้องโดมดีขึ้นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ต้อง ต้องเล่านิดนึงนะคะ ก่อนที่จะมาเจอเบต้าจีน่ะ ก็ทานสารอาหารเสริมอื่นๆเยอะมาก เพราะว่าพอรู้ข่าวว่าลูกป่วย โอ้โห มากันเยอะเลยค่ะมาแนะนำตัวนู้นตัวนี้
ครับ
ก็ซื้อให้ทานนะคะ เพราะว่าเราเป็นแม่เราก็อยากได้ให้สิ่งดีๆกับเขา
ครับ
เพราะว่าหมอก็รักษาทางเคมีบำบัดไป ไอ้เรื่องสารอาหารเรื่องอะไรเราก็ต้องให้เขาด้วย
ครับ
แต่มันก็ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่พอมาเจอเบต้าจีนะคะ กินไปได้แค่วันห้าเม็ด
ครับ
ไม่ใช่ห้าเม็ดก็คือห้าวัน
ครับ
คุณแม่ให้เขาทานเช้าเย็น
ครับ
สิ่งที่ที่เปลี่ยนแปลงภายนอกก็คือก่อนหน้านั้นน่ะ เวลาเขาได้เคมีบำบัดเขาจะเหนื่อยมาก
อืม
เขาจะไม่ลุกคุยกับใครคนในบ้านนอนอย่างเดียว
ครับ
แต่พอทานเบต้าจีไปได้แค่สามวันแรกเท่านั้นแหละค่ะ เขาจะลุกมาเล่นเกม ลุกมาคุยมาดูหนังดูทีวี ก็เอ๊ะเห็นความเปลี่ยนแปลงภายนอกแล้ว
ครับ อืม
แต่พอได้วันที่หก ทานไปได้ห้าวันนะคะ วันที่หกคุณแม่พาไปตรวจเลือด เม็ดเลือดขาวนะคะ เพราะช่วงนั้นเนี่ยที่รามาเนี่ยถ้าเม็ดเลือดขาวต่ำ ไอ้ตัวภาษาพูดภาษาแพทย์นิดนึงนะคะ ไอ้ตัว ดับเบิลยู บี ซี อ่ะ
ครับ
คือเม็ดเลือดขาวถ้าต่ำเกินไปมันจะให้เคมีบำบัดไม่ได้
ครับ
น้องโดมงดการให้ยาไปสองอาทิตย์ ช่วงนั้นเพราะเม็ดเลือดขาวต่ำ
ครับ
ให้นอนอยู่บ้านอย่างเดียว
อืม
พอหลังจากทานเบต้าจีไปได้ห้าวัน วันที่หกคุณแม่พาไปตรวจเลือด ปรากฏว่าไอ้ ดับเบิลยู บี ซี มันขึ้นมาเยอะ
ครับ
ปกติค่าตัวเนี้ย ค่ามันจะอยู่ที่สี่ สี่พันถึง หนึ่งหมื่น อันนี้คือคนปกติ
ครับ
ก่อนที่น้องโดมจะทานเบต้าจีนะคะ มันตกไปแค่ร้อยห้าสิบ
อืม
พอทานมาได้ห้าวันมันขึ้นมา สองพันหก
สองพันหกร้อยเลยจากร้อยห้าสิบนี่นะครับอืม
สองพันหกเลยใช่ เห็นความเปลี่ยนแปลงแบบทัน ทันตาเลยแค่ห้าวัน
ครับ
แล้วน้องโดมเนี่ย หลังจากทานเบต้าจีแล้วนะคะ เลือดเม็ดเลือดขาวของเขาจะไม่ตกมาก ถึงมันจะไม่เท่าเกณฑ์เหมือนคนปกติ ค่าจะไม่ถึง สี่หมื่น แต่ก็จะอยู่ในช่วง ค่าจะไม่ถึง สี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นเขาก็จะอยู่ในช่วง
ครับ
สามพัน
อืม
บางครั้งก็จะมี สี่พัน กว่า ก็คือเป็นเหมือนคนปกติแล้วค่ะ
ครับ ปกติ
ตัวเม็ดเลือดขาวอะนะ
คุณแม่ครับคุณแม่ตัดสินใจนานไหมครับหลังจากที่เราลองผลิตภัณฑ์อื่นๆอาหารเสริมมาเนี่ยมันทำให้มีความรู้สึกว่ามันอาการของของน้องโดมไม่ดีขึ้นตัดสินใจนานไหมครับเมื่อลองผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างมาแล้วตัดสินใจนานไหมจะให้จะให้น้องโดมเนี่ย
ค่ะ ประมาณ เดือนหนึ่งนะคะ
ครับ
ก็คือมีคนมาแนะนำให้ทาน คุณแม่ก็ขอรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ ขอดูกล่อง
ครับ
ว่ามันมันผลิตที่ไหนจากไหน แล้วก็พอดีคนที่เขามาขายเอ่ยชื่อเขาได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ได้ครับ
พี่บุษราคำชุ่มแอ่น แกเป็นสาธารณสุขจังหวัดที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีอะค่ะ
ครับ
เพราะนี่เป็นคนเชื่อคนยากเนาะ
อืม
แกก็เอาหนังสืองานวิจัยของนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินนะคะ
ครับ
มาให้พี่อำไพอ่าน แต่ก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีก็เลยเข้าไปดูในเว็บไซต์ Google YouTube
ครับ
ดูรายละเอียดต่างๆของไอ้ผลิตภัณฑ์เบต้าจี
ครับ
ว่ามันทำมาจากอะไร
ครับ
พี่อำไพลงทุนโทรไปถามข้างกล่องเลยนะคะ Intercosmetics นะ
ครับ ครับ
ไปถามรายละเอียดน้องเขาทั้งหมดเลย
ครับ
ว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์มายังไงอะไรยังไง
ครับ อืม
ถึงได้ตัดสินใจประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ หนึ่งเดือน
พี่ หนึ่งเดือน พี่บุษราคำเอามาให้ลองทานสิบเม็ดก่อน
ครับ
เพราะนี่เป็นคนไม่ไม่ค่อยเชื่อนะคะ
ครับ
นั่นแหละพอได้ทานวันวันที่ห้าแล้ววันที่หกตรวจเลือดเห็นความเปลี่ยนแปลง
ทาน ทานอย่างไร
ทานเช้าเย็นค่ะ ครั้งแรกอะนะคะ
ครับ
เช้าเม็ดเย็นเม็ดก่อนอาหารก็คือ
เช้า หนึ่งแคปซูล เย็น หนึ่งแคปซูล
ค่ะ
ติดต่อกัน ห้า วัน
ติดต่อกันห้าวันก็เท่ากับหมดสิบเม็ดพอดี
ครับ ครับผม
วันที่หกไปเจาะเลือด ปรากฏว่าไอ้ค่า ดับเบิลยู บี ซี มันขึ้นมา สองพันหกร้อย
ครับ
แล้วคุณหมอก็โทรตามมาให้เคมีบำบัด
ครับ
นั่นแหละคุณแม่ก็ตัดสินใจสมัครแล้วก็ซื้อทานจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
คุณแม่ อืม คิดไหมครับว่า ลูกของเรา น้องโดมเป็นหนูทดลอง
ค่ะ คิดอยู่เหมือนกันค่ะ แต่หัวอกความเป็นแม่เนาะเราก็อยากหาสิ่งดีๆให้เขา แต่ถ้าการทดลองครั้งนี้ลูกเรามีความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
ครับ
ก็ก็น่ายินดีใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่ามันไม่มีทางเลือกมากนะสำหรับผู้ป่วยมะเร็งอ่ะ มันมีแต่ยาเคมีบำบัด
ครับแม่
มีแต่การให้คีโม มีแต่การฉายแสง ถามว่าคนเป็นแม่เราจะนั่งดูหมอทำวิธีนั้นอย่างเดียว
อืม อืม
ไม่ใช่ เพราะสารอาหารตัวอื่นคุณแม่ก็ลองมาเยอะมากแล้วค่ะ
ครับ
หมดเงินไปหลายหมื่นแล้วนะคะ
ครับ
กับอาหารผลิตภัณฑ์อื่นๆ มันก็ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงสักที
ครับ
แต่พอมาทานเบต้าจีแค่สิบเม็ดห้าวันเนี่ย มันเห็นความเปลี่ยนแปลง ถามว่าไม่แปลกใจเลยที่เราจะทานตัวนี้ไปตลอดเลยค่ะ
ครับ
ร่วมกับการรักษา
อืม
ของแพทย์แผนปัจจุบันด้วย
ครับ คน คนในครอบครัวรู้ไหมครับว่า น้องโดมได้ทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเบต้าจีแล้วอาการของน้องโดมดีขึ้นมากเลย
อ๋อ รู้ค่ะ ค่ะ ทุกคนยินดีเลย น้องสาวของของพี่เขาเป็นคนออกเงินซื้อให้เลยค่ะ
อืม ครับผม
เพราะเขาอยากให้หลานหาย
ครับ
ทุกวันนี้ก็เลยทั้งน้าทั้งอาอะไรช่วยกันซื้อให้เขาทาน
ครับ
ตอนนี้กล่องจะเป็นลังแล้วค่ะที่บ้านค่ะ
ครับผม เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่คุณแม่ได้นำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเบต้าจีมาให้น้อง น้องโดมได้ลองทานดู
ครับ
ครั้ง ครั้ง ครั้งแรกเลยเนี่ยคิดยังไง
ตอนแรกแม่เขาก็ไม่บอกค่ะว่ามันคืออะไรแม่เขาโกหกว่าเป็นยาแพทย์ค่ะ
ครับ
เป็นเป็นยาของหมอ <chuckles>
อ๋อคุณแม่คุณแม่โกหกไว้นะครับว่าว่าเป็น
อ่า เป็นคนทานยายากครับ
ครับผม คือน้องโดมไม่ชอบทานยาอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
แล้วก็ทีนี้วันที่สี่อะก็ทานตอนเช้าความรู้สึกว่ามันสดชื่นอยากทำอะไรมากแบบมากขึ้นนะ
อืม อืม ครับ คือปกติน้องโดมจะไม่มีแรง
ครับ
จะไม่มีแรงเลยใช่ไหมครับ ในการที่จะเดินจะเล่น
ครับ
มีกระจิตกระใจเล่นไหมครับ ตอนที่เรา ตอนที่เราไม่สบาย
ไม่มีครับ
ไม่มี
คืออยากนอนอย่างเดียว
อยากนอนอย่างเดียวเลย
ครับ
ครับ
อืม
แต่พอได้ทานเบต้าจีแล้ว
แล้วมันกลับกันเลยอะคือ
อยากเล่นเกม
อยากเล่นคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อยากเล่นคอมพิวเตอร์
ครับ
ครับ
อยากลุกมาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม แล้วเราได้พูดคุยกับคนในครอบครัวไหมครับ คุณแม่ว่า เออ คุณแม่ ทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเบต้าจี ตอนนั้นก็ยังไม่ทราบเนาะครับ
ครับ
ค่ะเขาไม่ทราบว่าเป็นอะไร
บอกคุณแม่ ครับ บอกคุณแม่ไหมว่า
อา
คุณแม่ทานตัวนี้แล้วดีขึ้น ทานแคปซูลนี้แล้วดีขึ้น ได้ ได้บอกไหมครับ
อ๋อไม่ครับคือก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแม่เขาบอกว่าเป็นยาแพทย์ครับ
ครับ ครับผมอืม
<chuckles> เพราะเขาจะกลัวมากน่ะค่ะเพราะที่โรงพยาบาลจะปลูกฝังว่า
ครับ
ห้ามไปทานสมุนไพร ห้ามไปทานอะไรที่นอกเหนือจากที่หมอจัดให้
อืม ครับ
ถ้าเขารู้ว่าแม่เอาอะไรให้อย่างอื่นที่ไม่ใช่ของหมอโรงพยาบาล เขาไม่ทานอยู่แล้วแม่รู้นิสัยเขาเขาจะระวังตัวเขามากอะค่ะ
ครับ ครับ เขาก็ระวังตัวเขาด้วยครับคุณแม่ก็ระวังตัวน้องโดมด้วยน้องเองก็ระวังตัวด้วยเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ ตอนแรก ใช่ต้องยอมรับว่าโกหกเขาจริง ๆบอกว่าเป็นยาของ
ครับ
ของโรงพยาบาลเพราะมันแคปซูลเหมือนกันเลย
ครับ แคปซูลเหมือนกัน
ค่ะ ตอนหลังก็บอกเขา
ครับผม ว่าเป็นเบต้าจีนะ
ว่าเป็นเบต้าจี เป็นสารอาหารที่ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับมะเร็งเม็ดเลือด
ครับ
ให้เม็ดเลือดขาวออกมาทำงาน เขาจะได้ไม่เหนื่อย
ครับ
แล้วเขาก็ไม่เหนื่อยจริง ๆพอเขาทานเบต้าจี
อืม
เขาก็ไม่เหนื่อยนะคะ
ครับ
เขาลุกมาเล่นหัวหยอกล้อกับพี่ชายเขาได้
อา
ซึ่งเปลี่ยนไปเลยอะค่ะ
ครับ
เขาก็เลยชอบ ตอนหลังไม่ต้องบอกแล้ว เขาทานเขาเอง
ผม คุณแม่ครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังพาน้องโดมไปรักษาทางการแพทย์เหมือนเดิม
ค่ะมาทุกวันพุธเลยค่ะ
ครับ
ไม่เคยขาด
ครับผม
ต้องมาให้เคมีบำบัดทางเส้นเลือดดำน่ะค่ะ
ครับ
ไม่ได้หยุดเลย แล้วก็มียาไปทานเยอะมาก เขาทานยาวันละ สามสิบสาม เม็ด
วันละ
ยาเคมีบำบัดนะคะ
ครับผม วันละสามสิบสาม
ถ้าถ้าเด็กที่ไม่แข็งแรงเพียงพอนี่น็อกไปนานแล้วค่ะ
เม็ดเลย ครับ
แต่น้องโดมอะโชคดีที่ได้ทานเบจา เบต้าจีร่วมด้วย แล้วก็เขาเป็นคนทานอาหารเก่ง
อืมครับผม
แล้วอาหารอื่นๆแม่ให้ทานทุกชนิดเลยนะคะ
ครับ
ถ้าเป็นมะเร็งอื่นนี่เขาจะงดเนื้อสัตว์ งดอะไร เขาจะเน้นพวกผักอย่างเดียว แต่ของน้องโดมนี่ให้ทานได้เลยเป็นกิโลกิโลเพราะว่าเนื้อสัตว์นี่แหละมันจะไปสร้างเม็ดเลือด
ครับ อืม
จะเป็นมะเร็งชนิดเดียวที่ไม่ให้งดเนื้อสัตว์
ครับ
แล้วเลือดเขาก็จะดีด้วยค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีเบต้าจีร่วมด้วย
ครับ อยากจะให้คุณแม่ได้ฝากอะไรกับคนที่อยู่ทางบ้านที่มีปัญหาเดียวกับน้องโดมครับ
ค่ะ อยากจะฝากบอกทุกท่านนะคะ ที่มีลูกป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว อย่าท้อแท้สิ้นหวัง เพราะทุกวันนี้ แพทย์ การรักษาของแพทย์เขาเก่ง และที่สำคัญเราก็ต้องมีสารอาหารที่ช่วยเสริมสร้างลูกตรงนี้ด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์เบต้าจีเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งที่จะเลือกผลิตภัณฑ์นี้ให้กับลูกๆ หรือทุกคนที่มีสุขภาพดีอยู่แล้วน่ะนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องรอให้ป่วย ท่านสามารถซื้อสารอาหารดีๆเข้าสู่ร่างกายของเราได้ เพราะสุขภาพที่ดีบอกได้เลยว่าไม่มีขายนะคะ แต่สิ่งที่มีขายคือนำสิ่งดีๆเข้าร่างกายของเรานี่แหละค่ะ
ครับน้องโดมครับ อยากจะฝากอะไรกับคนที่มีปัญหาเดียวกับน้องโดมครับ เกี่ยวกับโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว อยากจะฝากอะไรกับคนที่มีปัญหาที่อยู่ทางบ้าน เชิญเลยครับ
ครับก็ คนที่เป็นนะคะก็อย่าไปคิดว่าตัวเองเป็นแล้วจะไม่หายนะคะคือถ้าเราสู้ก็ อาจจะมี สิทธิ์ที่จะหายได้ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องกลัวว่าเป็นมะเร็งแล้วจะไม่รอดนะคะถ้าหมอเขาบอกว่ารอดก็คือรอดค่ะ แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์เบต้าจีก็เป็นอีกทางเลือกนะคะที่ ช่วยให้เราได้
สุขภาพดีขึ้น
สุขภาพดีขึ้นนะคะ
ครับ และสำหรับวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณคุณแม่อำไพและน้องโดมมากครับ ที่ให้เกียรติกับรายการของเรา ให้เกียรติความรู้กับรายการของเราด้วยครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ผมเชื่ออย่างยิ่งครับ ว่าความรักของแม่ที่มีกับลูกนั้น ยิ่งใหญ่ หาสิ่งใดเปรียบทานได้ครับ รายการเบต้าจีดีจริงๆ และผมจิมมี่ อนุพงศ์มีรอด จะนำเกร็ดความรู้สาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ เพื่อให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รู้เท่าทันโรคภัยต่างๆครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าการไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐ ตอนนี้ท่านผู้ชมดูแล้วใช่ไหมครับว่า เบต้าจี คือทางเลือกของท่านครับ เบต้าจีไม่ใช่แพทย์ทางเลือก แต่เป็นทางเลือกของแพทย์ครับ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ